สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้เราก็มาเจอกันเนาะเวลาเดิมนะเจ้าเนาะช่องครูนูก็จะออกมาเวลานี้นะเจ้า <laughs> เหมือนตอนดูละครตอนสมัยก่อนนะเจ้าตอนนี้ครูนูบ่เคยดูละครเลยเจ้าเพราะว่าตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตเนาะทุกคนก็จะมาชมเรื่องราวที่เขาสนใจในโทรศัพท์นะเจ้าก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ครูนูก็นำความรู้ดีๆมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานนะคะ เราจะสามารถทำยังไงให้เราแบบทำได้อย่างราบรื่นราบเรียบนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการทำงานออฟไลน์ หรือว่าออนไลน์ก็ตามค่ะ ถ้าเรารู้ key เราจะสามารถพาตัวเรานะคะทำอะไรนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่มันสนุกนะคะ อย่างการทำงานออนไลน์เช่นกันค่ะ มันมี key มันสำคัญอยู่เช่นกันนะคะ <laughs> ซึ่งครูนูเองนะคะทำแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราทำเรามีความรู้สึกว่าสนุกอะ่ะ เราไม่เห็นว่าเรามาทำงานแบบนี้นะคะ อย่างการออกมาสดมาสด <laughs> การออกมาไลฟ์สดหน้ากล้องนะคะ ทุกคนมันเหมือนกับว่าบางคนมีความรู้สึกว่าอยากออกมานะ แต่ว่ายังแบบไม่รู้สึกว่ามันจะคล่องตัวหรือว่ามันยังไม่มั่นใจมันยังไม่กล้านะคะ หรือยังกลัวอะไรแบบนี้นะคะครูนูบอกได้เลยค่ะว่าการออกมาไลฟ์สดของเรานี่ก็เป็นการทำงานอย่างหนึ่งบนโลกออนไลน์ในยุคนี้เนาะเพราะว่าแม้กระทั่งคนที่ทำกิจการงานใดก็ตามค่ะ การออกมาไลฟ์สดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นแล้วในเมื่อเรารู้ว่าวันนี้การออกมาไลฟ์อ่ะมันเป็นการทำงานแล้วเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีความสุขนะคะ ฉะนั้นการทำงานแล้วเราจะทำให้เราพาตัวเองทำงานนี้ไปอย่างแบบสู่จุดหมายปลายทางความฝันเป้าหมายของเรานั้น เราต้องคิดยังไงนะคะ เดี๋ยวครูนูจะมาแชร์นะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ หนูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ขึ้นมาทำงานบนออนไลน์ บนโลกโซเชียลนะคะ และมีความรู้สึกว่าเราเองโคตรเก่งเลยนะคะ ที่แบบมีความรู้สึกว่าทำได้ตลอดแบบตลอดเลยอะตลอดระยะเวลาการเดินทางอะเพราะว่าเรามีความรู้สึกนี้จริง ๆ แล้วอะคนเราทุกคนอะจะมีความคิดมีอ่านิสัยหรือว่ามีสิ่งที่เราเคยปลูกฝังมามันไม่เหมือนกันเนาะแต่วันนี้นะคะ ถ้าเราสามารถที่จะทำงานของเราให้เป็นเป็นเหมือนว่าการเวลาทุกครั้งที่เราทำงานอ่ะเราทำเป็นเหมือนการที่เราออกมาเล่นแบบเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะสำเร็จในงานนั้นๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวครูนูเองออกไปก่อนนะคะ <laughs> ทำงานให้เหมือนการเล่นเนาะทุกครั้งที่เวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรจริงจัง จริง ๆ แล้วการทำงานนี้เราต้องจริงจัง แต่เราอย่าคิดว่ามันเป็นการทำงาน <laughs> เดี๋ยวคุณนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ แชร์ออกไปก่อนเนาะ <laughs> สนับสนุนตัวเองนะคะจากอีกเฟซหนึ่งนะคะ มีคนชมก็ตัวครูนูนี่แหละค่ะ นักเรียนประจำห้องก็คือครูนูนี่แหละค่ะ หัวหน้าห้องด้วยเป็นครูประจำชั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ ทุกคน จงภูมิใจในตัวของคุณนะคะ ที่คุณคุณนี่โคตรเก่งเลยนะคะ อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ แชร์แชร์แชร์ก่อนนะคะ แชร์ออกไปก่อนเนาะอย่าลืมที่จะแบ่งปันนะคะ แบ่งปันไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ ใครจะมาดูใครจะนำไปใช้ ใครจะมาฟังหรือเปล่าไม่เป็นไร เรามีหน้าที่ทำหน้างานของเรานะคะ เราทำมันต่อไปค่ะทำตัวให้เป็นเหมือนพระอาทิตย์เนาะมันคือมีแสงในตัวของเองพระพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวเขาก็มีแสงของตัวเขานะคะ <laughs> ถ้าเรามีความรู้สึกแบบที่ทุกคนคิดได้แบบนี้คุณว่าทุกคนจะทำงานด้วยความสุขเหมือนครูนูค่ะ และไม่ใช่ว่าครูนูคนเดียวที่สามารถคิดได้นะคะ คนสำเร็จทุกคนเขาก็คิดแบบนี้เช่นกันค่ะ ในเมื่อวันนี้เราต้องการความสำเร็จบนโลกออนไลน์ เราก็ต้องไปสืบค้นประวัติหรือว่าไปดูนะคะ ไปเสพคนสำเร็จว่าเขามีวิธีคิดยังไง เขามีความเชื่อแบบไหนนะคะ และถ้าคุณได้รับรู้อ่ะคุณก็จะมีพลังในส่วนหนึ่งนะคะ และครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบ มุ่งมั่นนะคะ ที่รู้หลังอย่างแน่ชัดว่าเราสำเร็จบนโลกออนไลน์แน่นอนนะคะ แม้กระทั่งมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ สวัสดีค่ะ ครูพินีขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ รักและขอบคุณครูพินีนะคะ และขอบคุณทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้ครูนูนะคะ พาทุกคนนะคะ มาทำงานให้เป็นเหมือนการเล่นนะคะ การออกมาไลฟ์สดนี่ก็เช่นกันนะคะ ทุกคนมันถือว่าเป็นงานอย่างหนึ่งของครูนูค่ะ เป็นงานแห่งชีวิตของครูนูเลยก็ว่าได้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะครูพินีเนาะครูพินีก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ออกมาไลฟ์มาขายสินค้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ และทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายุคนี้การทำงานของเราส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีการไลฟ์สด ประกอบควบคู่เข้าไปในสิ่งสิ่งนั้นด้วย และคนหลายๆ คนมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันออกมาไลฟ์อ่ะมันเหมือนกับว่า ภาพโอเคนะคะ ชัดเนาะ <laughs> มันเหมือนกับว่าหลายคนยังไม่กล้าที่จะทำเพราะมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ออกมาไลฟ์แบบคิดเยอะว่าอุ๊ยฉันจะทำยังไงที่จะออกมาได้แบบดีได้มีความสุขนะคะ ถ้าเรามีความคิดเยอะอ่ะแล้วไม่ยอมลงมือทำอ่ะ ขอบคุณมากค่ะครูพินีมาแบบธรรมชาติเลยเนาะแสงก็ธรรมชาตินะคะ เราต้องทำงานของเรานะคะให้เป็นการเล่นค่ะเหมือนกับว่าคิดว่าเรามาทำอะไรแบบเล่นๆแต่ไม่ใช่ว่าเวลาที่ออกมาทำแบบเล่นๆแต่ไม่จริงจังนะคะต้องจริงจังด้วยนะคะจริงจังแต่ไม่ต้องแบบเครียดหรือว่าไม่ต้องแบบใช้พลังเยอะในการที่คิดเยอะอะแต่เราคิดให้น้อยแล้วก็เล่นสนุกไปนะคะเหมือนเขาบอกว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากเนาะครูโค้ชต่างๆคนสำเร็จก็จะบอกเราแบบนี้ว่าเวลาที่เราทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นการออกมาไลฟ์ไม่ว่าการขายหรือว่าการทำอะไรก็ตามนะคะเราจะต้องคิดว่าเรามาเล่นนะคะเพราะเวลาที่เราคิดว่าการทำแบบเล่นๆมามาเล่นน่ะมันจะมีความสนุกมันจะมีการตื่นเต้นท้าทายอยู่ในนั้นนะคะเพราะว่าในโลกใบนี้คนสำเร็จอ่ะไม่มีใครหรอกที่จะมาทำในสิ่งที่เขาไม่ได้รักไม่ได้ชอบมาทำในสิ่งที่เขาเครียดแล้วจะสำเร็จยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าวันนี้เราก็ต้องการความสำเร็จเช่นกันเราต้องรู้ว่าทุกครั้งที่เราออกมาหน้ากล้องหรือว่าเราออกมาขายสินค้าหรือว่าเราออกมาทำอะไรก็ตามที่เรารู้ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นงานของเราเราต้องทำให้แบบมีความสุขปล่อยวางและรักในสิ่งสิ่งนั้นค่ะทำเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่น่าค้นหานะคะฉะนั้นแล้วสิ่งแรกเลยที่คุณครูจะนำมาฝากในวันนี้นะคะถ้าเราทุกคนนะคะรู้ว่าเราควรที่จะเอาสิ่งที่เราทำเนี่ย ประกอบเข้ากับสิ่งที่เรารักอ่ะเพราะจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้รักในสิ่งที่เราทำเราก็จะไม่สามารถพาตัวเองทำมันได้ตลอดระยะเวลาเดินทางค่ะเหมือนการออกมาไลฟ์สดหน้ากล้องกันแรกๆก็ไม่มีใครที่จะรักหรอกค่ะครูเชื่อว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับใครหลายๆคนเยอะแยะเลยอย่างครูนูอย่างครูพี่นีนะคะและทุกคนเนาะเวลาที่เราออกหน้ากล้องแรกๆเราก็ไม่มั่นใจอยู่แล้วและเราก็กลัวแรกๆอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกรักแต่พอเราทำไปทำไปเราก็จะมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็แค่ง่ายๆนะคะง่ายๆเองฉะนั้นแล้วนะคะถ้าวันนี้เราสามารถที่จะนำสิ่งที่เราทำเนี่ยประกอบรวมเข้ากับเชื่อมสัมพันธ์กับงานที่เรารักอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำมันรู้สึกว่าเราทำไปแบบมีความสุขมีความสนุกมีความท้าทายในการลงมือทำของเราทุกครั้งและเวลาที่เราคิดแบบนี้นะคะทุกคนก็จะสามารถพาตัวเองนะคะเดินสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะเหมือนกับว่าเราอะเอาสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เรารักอะมาเชื่อมสัมพันธ์หรือว่าเป็นการแต่งงานให้เขาเลยก็ได้นะคะอันนี้คุณครูได้ไปอ่านมาจากหนังสือเล่มนึงนะคะเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเอาสองอย่างเนี้ยมารวมกันแล้วเหมือนกับว่าให้เขาแต่งงานกันเนาะเพราะถ้าสิ่งไหนที่รักและผูกพันกันมันจะอยู่ด้วยกันได้นานนะคะฉะนั้นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะเขาก็ต้องการความสุขความรักนะคะเวลาที่ทำแล้วมีพลังเวลาที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่มันเป็นสิ่งที่ชอบเราถึงจะสามารถทำงานนั้นได้และสามารถใช้งานนั้นน่ะ นำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะอ่าฉะนั้นอย่าลืมนะคะอย่าคิดว่าทุกครั้งที่คุณออกมาไลฟ์หน้ากล้องทุกครั้งที่คุณมาขายของอ่ะมันรู้สึกอุ้ยไม่มีความสุขเลยมันทำไมน่าเบื่ออย่างนี้นะคะไม่มีคนสำเร็จคนไหนเนาะที่จะออกมาทำงานด้วยความเบื่อหน่ายและสำเร็จระดับโลกได้เลยนะคะรู้ไว้เลยนะคะและข้อสองเลยนะคะ ทุกครั้งที่เราออกมาทำงานอย่างครูออกมาไลฟ์หน้ากล้องเหมือนครูพี่นีออกมาไลฟ์หน้ากล้องเนาะเรารู้ว่าจริงๆแล้วการที่เราออกมาทำแบบเนี้ยมันเป็นการยืดขยายความก้าวหน้าให้กับตัวเอง ถ้าเราไม่คิดแบบนี้หลายคนไม่เห็นความก้าวหน้าไม่เห็นการพัฒนาจะมีความรู้สึกทดท้อแล้วก็ถอยง่ายนะคะแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งที่แบบจริงๆแล้วมีนิสัยแบบนี้อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะเป็นนิสัยที่แบบชอบมุ่งมั่นทุ่มเท <laughs> มีมีใครไม่รู้มากระ กระตุกนะคะฉะนั้นแล้วเนาะเราต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นการยืดขยายความก้าวหน้าให้กับตัวของเราเองนะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าฉันกำลังจะออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหมือนครูอะออกมาไลฟ์หน้ากล้องออกมาขายสินค้าออกมาขายคอร์สออกมาขายอะไรก็ตามเนาะขายตัวเองอะไรแบบนี้เรารู้ว่าทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำอ่ะมันเป็นการที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่อ่ะและมันจะทำให้เราอยากที่จะเรียนรู้ต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลานะคะและทุกครั้งที่เราเจออะไรก็ตามระหว่างการทำงานของเราเรารู้ว่ามันเหมือนกับว่าให้เราอ่ะสำรวจการเดินทางของเราว่ามันถ้าเราคิดว่ามันเป็นการเล่นอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันจะต้องไปเจออะไรอีกฉันจะต้องไปแบบลุ้นอ่ะว่า วันนี้เราจะต้องเจอสิ่งไหนอะไรแบบนี้นะคะสำรวจเส้นทางที่เราจะไปถึงเส้นทางสายนั้นนะคะ คนสำเร็จทุกคนเขาก็คิดแบบนี้ค่ะเขาเลยคิดว่าทุกครั้งที่เขาได้ออกมาส่งต่อความรู้ออกมาทำงานมันเป็นเป็นการที่สำรวจเส้นทางการเดินทางสู่ความสำเร็จนะคะสังเกตง่ายๆเลยทุกคนสำเร็จไม่ว่าจะเป็นครูลุงครูสิตานะคะหรือว่าครูพินีก็เป็นครูครูซ่าเนาะครูซ่าครูนุก็ติดตามครูซ่าเช่นกันค่ะทุกคนรู้เลยว่าทุกครั้งที่เขาได้ออกมาส่งต่อช่วยเหลือแบ่งปันมันเป็นการทำงานของเขาและเขาก็จะมาสำรวจเส้นทางความสำเร็จของเขาเช่นกันค่ะถ้าวันนี้เราต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เราก็ต้องรู้ไว้เลยว่าการลงมือทำของเราถ้าเราคิดว่ามันเป็นความสุขมันเป็นความรักของเราอ่ะเราจะยืดขยายตัวเองเพื่อพาตัวเองไปสู่ความก้าวหน้าไปสู่ชัยชนะเราต้อง ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลาค่ะถ้าเรามีความรู้สึกเบื่อหน่ายที่จะทำรู้สึกหมดหวังที่จะทำไม่มีพลังที่จะทำเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าระหว่างการเดินทางไปสู่เส้นทางความสำเร็จนั้นเราจะเจอเจออะไรบ้างนะคะที่ครูนูแบบทำไม่หยุดและก็ คอยที่จะสำรวจอยู่ตลอดเวลานั่นมันหมายความว่าเราก็สามารถที่จะไปสู่เส้นทางนั้นได้อย่างรวดเร็วค่ะถึงแม้วันนี้นะคะเหตุการณ์ตรงหน้านะคะหลายๆคนจะมีความรู้สึกแบบนี้เพราะคุณไม่ได้คิดว่าการออกมาทำงานของคุณอ่ะมันเป็นการเล่นนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะโค้ชพี่ปอม <laughs> ออกหน้ากล้องก็สวยทุกวันเนาะสวยจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะรู้ไปเลยนะคะว่าวันนี้ครูนูมาแบ่งปันนะคะการทำงานเหมือนการเล่นเนาะเพราะครูนูออกมาไลฟ์ทุกๆวันนะคะ หลายๆคนเห็นครูนูเนี่ยอุ้ยครูนูโคตรเก่งเลยอ่ะยืนหยัดพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ามาดามแมมขอบคุณค่ะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่รู้แบบคีย์คนสำเร็จนะคะว่าทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดหน้ากล้องหรือว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามบนโลกออนไลน์นะคะจริงๆแล้วอ่ะมันก็อ่าพูดถึงออฟไลน์ด้วยก็ได้แต่เราไม่พูดถึงออฟไลน์เนาะเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ยุคนี้ต้องการประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดขายของขายอะไรก็ตามนะคะขายตัวเองขายคอร์สขายสินค้าอะไรเรารู้ไว้เลยว่าทุกครั้งถ้าเราออกมาแล้วเราปล่อยความรู้สึกของเราให้รู้สึกฉันออกมาเล่นสนุกสนุกแบบนี้มันจะทำให้คุณอยู่บนหน้ากล้องอยู่บนออนไลน์อยู่บนโซเชียลได้ตลอดยั่งยืนมั่นคงและความสำเร็จที่คุณต้องการอ่ะมันไม่ไปไหนแน่นอนค่ะเพราะคนสำเร็จทุกคนคิดแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะภาพมัวเหรอคะ อ๋อ สัญญาณเน็ตอาจจะ <laughs> ขอบคุณมาดามแหม่มมากเลยนะคะ อ่าสัญญาณเน็ตอาจจะไม่เร็วไม่แรงเท่าไหร่นะคะวันนี้ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ คุณนูรู้สึกว่าสัญญาณอาจจะ ไม่เป็นไรเนาะเอาแต่เสียงชัดใช่ไหมคะเสียงชัดโอเคเนาะ <laughs> งั้นคุณนูจะสรุปให้เลยนะคะวันนี้ถ้าคุณต้องการมีความสุขทุกการลงมือทำงานของคุณคุณต้องการความสำเร็จในงานของคุณไม่ว่าด้านไหนก็ตามคุณต้องทำการงานของคุณให้เป็นการเล่นค่ะเพราะทุกครั้งเวลาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะไปเล่นอะไรอ่ะเราจะมีความสุขและอยากที่จะตื่นเต้นแบบนี้นะคะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเราควรที่จะทำงานที่เราแบบกำลังทำอยู่อ่ะบวกเข้ากับความรักของเรานะคะคือถ้ายิ่งเราทำงานที่เราชอบเราใช่อ่ะเรารักเราหลงไหลอ่ะเหมือนครูนูนะคะชอบการช่วยเหลือแบ่งปันและยุคนี้เวลาที่เราต้องการช่วยเหลือใครนะคะเราก็สามารถออกมาส่งต่อถ่ายทอดบนหน้าจอแบบนี้ได้เนาะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้คุณนูรู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าเราออกมาเล่นแบบนี้มันจะทำให้เรามีความสุขทุกครั้งไม่ว่าใครจะดูใครจะเอาไปทำใครจะฟังหรือเปล่าใครจะมาสนใจหรือเปล่านะคะเราก็ทำมันเพราะว่าเราเราเล่นน่ะเรามีความสุขอ่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะจงทำให้งานที่คุณทำอยู่บวกเชื่อมสัมพันธ์กับ ความรักของคุณนะคะแรกๆทำอาจจะยังไม่รักยังไม่ชอบแต่พอทำไปสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มรักเขานะคะฉะนั้นเอาความรักและการลงมือทำของคุณนะคะในงานที่คุณทำอยู่อ่ะสามารถที่จะทำให้เขาเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่งงานกันเลยก็ว่าได้นะคะอันนี้คุณไปอ่านมาจากหนังสือของโทนี่โรบินนะคะ <laughs> รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้อ่านได้เรียนรู้เนาะเขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วนะคะทุกคนสำเร็จนะคะสำเร็จได้ด้วยการที่ทำงานในสิ่งที่เขารักค่ะเพราะถ้าเราทำงานที่เราเบื่อเราไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลยนะคะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราทำนะคะบวกกับความรักของเราใส่ลงไปทุกการลงมือทำให้ใส่พลังงานแห่งความสุขพลังงานแห่งความรักลงไปเราจะสามารถพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะและสิ่งที่สองเลยนะคะถ้าคุณมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่คุณลงมือทำอ่ะ คุณเหมือนไม่ค่อยแบบมีความสุขเท่าไหร่ในการทำงานนะคะอาจจะเป็นเพราะเราอ่ะคิดเยอะเกินไปนะคะฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่าทุกครั้งที่คุณลงมือทำงานไม่ว่าจะเป็นการออกมาไลฟ์การมาทำออนไลน์ในแบบไหนก็ตามนะคะขายอะไรก็ตามนะคะเราต้องรู้ว่าทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำอ่ะมันเป็นการยืดขยายตัวเองนะคะยืดขยายความก้าวหน้ายืดขยายการพัฒนาตัวของเราค่ะถ้าเรารู้สึกแบบนี้แล้วเราจะมีความรู้สึกทุกครั้งที่ฉันได้ทำอ่ะฉันได้พัฒนาตัวเองอ่ะมันมีความสุขสุดยอดเลยนะคะถ้าเราไม่มีการลงมือทำเลยเราก็จะไม่สามารถที่จะก้าวหน้าหรือว่าไม่มีความสำเร็จใดๆเลยนะคะที่จะมาจากการที่ไม่ได้ลงมือทำนะคะทุกครั้งที่คุณได้ออกมาทำงานคุณรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกครั้งที่เราทำเราจะรู้ว่าเราได้รับความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา <laughs> เนาะไม่มีใครหรอกว่าเวลาลงมือทำแล้วจะไม่ได้อะไรเลยนะคะคุณต้องได้ความรู้คุณต้องต้องได้ผลลัพธ์ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอย่างแน่นอนถ้าวันนี้คุณได้ลงมือทำวันนี้คุณได้ผลลัพธ์แบบนี้พรุ่งนี้คุณทำอีกคุณก็ต้องได้ผลลัพธ์แบบใหม่อีกนะคะฉะนั้นการลงมือทำงานคุณจะเป็นการที่คุณเข้ามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาค่ะและมันเป็นเหมือนการที่เราต้องมาสำรวจอะสำรวจเส้นทางที่จะไปสู่ความสำเร็จอะ ถ้าเราต้องการความสำเร็จแต่เราไม่ลงมือทำด้วยใจที่รักเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อเหลือเกินไม่น่าที่จะทำเลยนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชที่บอมถ้าเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำอ่ะมันเป็นการที่สำรวจเส้นทางไปสู่เป้าหมายของเราเราจะรู้เลยว่าทุกคนสำเร็จเขาผ่านอะไรมาบ้างเราก็จะรู้เลยว่าอ๋ ถ้าเราเจอแบบเนี้ยมันเจอก้อนหินหรือเปล่ามันเจอดอกไม้หรือเปล่าหรือว่ามันเจออะไรนะคะทุกคนต้องเจอเช่นกันหมดถ้าเราได้รู้ว่าทุกการเดินทางของเราเราเจอสิ่งสิ่งนี้พอคุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหรือว่ารู้สึกท้อรู้สึกถอยแต่ถ้าเราเข้าไปสำรวจดูว่าอ๋อจริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เรามาถูกทางแล้วนะคะเราจะรู้เลยว่าทุกคนสำเร็จเขาก็ผ่านเส้นทางสายนี้ถ้าคุณสำรวจตัวเองอยู่บ่อยๆสำรวจการเดินทางของคุณถนนสายสำเร็จของคุณอ่ะคุณจะรู้และมั่นใจในตัวเองมากเลยว่าฉันมาถูกทางมากแล้วนะคะและคุณก็จะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ลงมือทำเพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังเดินทางไปหาความสำเร็จอ่าเห็นไหมคะนี่แหละมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้ครูนูยืนหยัดพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพราะครูนูสำรวจเส้นทางตลอดเลยค่ะพอเราได้เจอสิ่งสิ่งนี้ก้อนหินบ้างขี้หมาบ้าง <laughs> แต่เราก็เข้าไปดูประวัติเขาไปดูเขาว่าเขาเจอเหมือนเราหรือเปล่าถ้าเราเจอเขาเจอโอ้ยอย่างนี้มันไม่อ่ะมีอะไรที่จะมาฉุดรั้งฉันได้เลยฉันเดินต่อไปเพราะฉันรู้ว่าฉันถึงเป้าหมายฉันอยากแน่นอนและฉันทำงานที่ฉันทำอยู่การออกมาไลฟ์การออกมาแบ่งปันแบบเนี้ยการออกมาขายตัวเองแบบเนี้ยการมาขายคอร์สการมาขายสินค้าแบบเนี้ยมันคือเส้นทางที่คู่ควรกับฉันแล้วนะคะและฉันทำไปด้วยความรักทำไปด้วยเหมือนกับว่าฉันไม่ได้เคร่งเครียดในการทำแต่ฉันรู้ว่ามันเป็นงานแห่งชีวิตของฉันและฉันทำเหมือนกับว่าฉันออกมาเล่นไม่ได้ออกมาทำงานนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราออกมาเล่นเราก็อยากจะเล่นมันบ่อยๆเนาะเพราะการเล่นทุกคนสนุกอยู่แล้วนะคะคิดแบบนี้ทุกคนจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ลงมือทำงานของคุณค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะครูนูเชื่อมั่นนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ครูนูจะจบแล้ว <laughs> จะจบแล้วนะคะโค้ชพิมพ์ไปย้อนขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกพลังใจครูนูเชื่อมั่นนะคะว่าทุกคนที่มุ่งมั่นพัฒนามีวินัยทำสม่ำเสมอทำต่อเนื่องยังไงยังไงก็ถึงแน่นอนนะคะยังไงถ้าเราคิดว่าการทำงานของเราเป็นการเล่นสนุกสนุกเราก็จะมีความสนุกและสำรวจเส้นทางสายสำเร็จไปตลอดเส้นทางและมีความสุขแน่นอนค่ะถึงแน่นอนนะคะความสำเร็จขอบคุณค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะจบแล้วนะคะขอบคุณมากๆแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์ด้วยค่ะที่ทำให้ครูนูเก่งเจ๋งสุดยอดขึ้นทุกวันนะคะชมตัวเองนี่แหละเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะโค้ชพิมพ์ก็สวยเก่งขึ้นทุกๆวันนะคะโค้ชพิมพ์โค้ชพี่ปอมนะคะมาดามแมมนะคะครูพี่นีทุกคนสวยรวยเก่งร่ำรวยสำเร็จในทุกด้านของชีวิตแน่นอนค่ะสำเร็จไปด้วยกันนะคะบ๊ายบาย